ช่วยมาเป็นแฟนสักคน
เออคนสวย ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
เล่นกับกู อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้
โทษใจช่างดำนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำถามชื่อโปรดบอกมา
ฉันไม่รู้เอ็ดดูสิอย่ายักท่า
โทษคนสวย อีแก้วอีบ้าอีอีอีตาตีบ
อืมไอ้บ้า ไอ้สูงโป่ง ดูสิจมูกอย่างกระท่อเอ็ดเดอร์ว่าคนอื่นอีกเฮ้ย สวยจริงๆเลยแม่
โอ้ยอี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 ปาก มันว่าปากปากปากมันน่าน่า ไอ้ดอกรักอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้ดอกรักอยู่ไหนวะ
มึงมาทำไมอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มึงพูดมึงกูกับกูเหรอ
แล้วมึงจะทำไมวะ
จะทำไมเหรอจะทำไมเหรอจะทำไมเหรอ จะทำไม นี่ จำไว้นะ คราวหน้าคราวหลัง มึงจะพูดอะไร ให้ระวังปากไว้ด้วย
แหมอิ่มไหมจ๊ะพ่อคุณ
ฉันไม่อิ่มได้ไงครับป้าก็ผมเล่นซดน้ำไปครึ่งถังขนาดนั้นน่ะ
แหมอยู่ลูกทุ่งอ่ะมันต้องมีเผ็ดบ้างร้อนบ้างแซ่บๆอย่างนี้บ้างป้าตำแปลกไปหน่อยนะ
ไม่ไหวอะครับกลัวถ้าเกิดกินเผ็ดแซ่บเกินไปเนี่ยเดี๋ยวปากมันจะจัดเหมือนใครบางคน
เฮ้ย
หืมน้อยไปสิอย่างนายนะไม่กินเผ็ดกินแซ่บนะปากจัดได้ขนาดนี้ไม่รู้ที่บ้านตอนเด็กอะยัดหมามุ้ยใส่ปากหรือเปล่า
โอ้โหหมามุ้ยนี่แต่คุณเนี่ยปากคุณด่าผมได้ขนาดนี้สงสัยตอนเด็กๆมีคนเอาตำแยยัดปากคุณเนี่ยฮะ
แก
นี่จะบ้าไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันวะ
มาสิ เร็ว
ดีนะยังจำกันได้ คิดถึงกันมั่งไหม
ไอ้เนี่ยเสียอ่าง
โอ้โห ไม่เจอกันสนาน คิดถึงใจแทบขาด
คนอย่างเสียเนี่ย คิดถึงคนอื่นเป็นด้วยเหรอ ข่าวว่าเสียเนี่ย คิดถึงแต่เงินไม่ใช่เหรอ
เงินก็คิดถึง แต่คิดถึงพวกลือมากกว่า เฮียมาดี เพื่อเห็นแก่มิตรภาพเก่าแก่ที่เรามี ที่ผ่านมาหนูโซ่ทำกับเฮียเฮียจะลืมให้หมด ถ้าหนูกลับมาอยู่กับเฮีย หนูจะเอาเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เฮียจะให้ทุกอย่าง เฮียยอมขนาดเนี้ย หนูก็คงจะต้องกลับไปเซ็นสัญญากับเฮียเหมือนเดิม
สายไปแล้วเสีย ยังไงนะฉันก็ไม่กลับไปเซ็นสัญญากับเสียหรอก เสียเอารัดเอาเปรียบฉันมากแค่ไหนใครๆเขาก็รู้ ถ้าฉันกลับไปอีกนะฉันก็โง่มากเกินทนแล้ว
ถ้าไม่เซ็นนะหนูโง่แน่ๆ เพราะหนูน่าจะห่วงคนในวง และคนในครอบครัวของหนูบ้าง เฮียไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะอยู่กับหนูได้นานเท่าไหร่
หุบปากได้ยัง
มึงพูดกับใคร
กับมึงเนี่ย
แล้วมึงอะไร
ก็กูอยากจะทำไมไหม ได้ยินชัดแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้ตายไงโซ่เขาก็ไม่เซ็นสัญญากับมึงไม่ว่าจะชาตินี้ชาติไหน ใส่หัวไปได้แล้ว เฮ้ย ไม่เคยแค่หูให้นายแกบ้างเหรอวะ นิ่งขนาดนี้ไม่ได้ยินหรือไง ใส่หัวไปไง อะไร
เฮ้ย อะไร พวกมึงจำเอาไว้นะ กูให้โอกาสพวกมึงขนาดนี้ พวกมึงยังกล้าปฏิเสธกู แล้วมึงจะเสียใจ
ฝากไว้ก่อนนะเว้ย เสียครับ เสีย เสีย เสียน่าจะยิงพวกมันให้ตายทั้งก๊กอ่ะ
เฮ้ย มึงเอาสมองส่วนไหนคิดวะ ยิงพวกมันตาย ให้ติดคุกซ้ำซากอะไรวะ
นี่แล้วเสียจะปล่อยให้มันข้ามหัวอย่างนี้เหรอ เสียไม่ได้ยินลูกน้องไอ้ดอกรักมันด่าเสียไง
ไอหมาบ้าเนี่ยเหรอ กูไม่สนแล้วเว้ย ยังไงซะ มันก็หยุดกูไม่ได้
มันมีความน่าจะเป็นสูงนะ ว่าเสี่ยอ่างเนี่ยคือผู้บงการ แล้วก็อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ลอบฆ่าคุณทุกครั้ง ถ้าเป็นมันก็ดี
เออ ไม่จะดีได้ยังไงอะ มัวก็รู้ดีว่ามันจ้องจะฆ่าผมอะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็เห็นศัตรูในที่สว่างไง มันดีกว่าศัตรูที่อยู่ในที่มืด เพราะเราจะไม่มีวันรู้เลยว่ามันเป็นใคร จะมาไม้ไหน แต่ยังไงคุณก็ต้องคอยระวังตัวไว้ช่วงนี้ คุณดอกรัก ถ้าผมจะขอให้คุณเนี่ย ยืดเวลาการหยุดเดินสายไปก่อน
เฮ้ย
คุณจะว่ายังไง เพราะอย่างน้อยเนี่ยผม ผมว่าเราจะได้มีเวลาตามความเคลื่อนไหวของมัน ส่วนลูกสาวคุณเองก็จะได้พักนานขึ้นด้วยขาเขาเจ็บอยู่
อ่าอ่าอ่า ผมจะหยุดพักสักอาทิตย์หนึ่ง เอา
ได้แต่เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของเราสองคนนะ ไม่ต้องไปบอกสาเหตุการยืดเวลาออกไปเนี่ยให้ใครรู้